DailySecret สวัสดีครับ ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องการค้นหาจุดมุ่งหมายและความหมายในชีวิตเพื่อการก้าวเดินอย่างมีทิศทางกันนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่าอะไรคือปลายทางของการเดินทางในการเติมเต็มและหา passion ของตัวเราเอง และอีกคำถามหนึ่งคือการแสวงหาจุดมุ่งหมาย จะทำให้เราเดินทางสู่จุดหมายปลายทางแบบไม่หลงทางจริงหรือ ในขณะที่เรากำลังฟังคลิปเสียงอยู่นี้นะครับ เราก็เดินทางร่วมกันมาถึงสองในสามส่วนของหลักสูตรการพัฒนาตนเอง หรือว่าหนังสือเล่มเล็กๆที่ผมเขียนไว้เพื่อเป็นบทบันทึกในการที่จะเริ่มต้นในการพัฒนาตนเองของเราๆท่านๆกันครับ คำตอบเริ่มง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ในการแสวงหาชีวิตที่สมบูรณ์และมีความหมายหลายคนค้นพบว่าตัวเองกำลังค้นหาจุดมุ่งหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แม้ว่าแนวคิดของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันไป แต่โดยรวมแล้วการค้นหาเหตุผลของการดำรงอยู่ และการค้นหาความหมายในการกระทำและการมีส่วนร่วมต่างๆ นั่นแหละสำคัญเสมอ เพราะว่าเราต้องอยู่ร่วมกันกับคนรอบข้างอีกมากหน้าหลายตาในสังคมกันทีเดียวครับ และในหัวข้อนี้เองเราจะมาสำรวจความสำคัญของการค้นหาจุดมุ่งหมาย และการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเชิงกลยุทธ์ในการปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่การเดินทางและค้นพบ passion ของตัวเราเองกัน และสิ่งนี้เองจะนำชีวิตเราไปสู่จุดมุ่งหมายและเติมเต็ม passion ของเราได้มากขึ้น และแน่นอนว่าเทคนิคหรือว่าวิธีการอื่นๆก็ไม่สำคัญเท่ากับการรู้ตัวเอง รู้ตัวเราว่าเราต้องการอะไรกันนะครับแล้วเราจะต้องมีมุมมองอย่างไรต่อความรู้สึกนึกคิดและเป้าหมายที่เรากำลังจะเดินไป เดี๋ยวลองร่วมกันคิดและก็ฝึกปฏิบัติกันนะครับ ผมมีอยู่ สามสี่ ข้อที่จะมาเล่าสู่กันฟังอย่างข้อที่หนึ่งนี้เขาบอกว่าต้องสะท้อนถึงความปรารถนาว่าใจเราต้องการอะไร ซึ่งก็คือการค้นพบจุดเริ่มต้นจากการทบทวนตัวเองนั่นเองใช้เวลาในการค้นหา passion ของตัวเองว่าเราต้องการอะไรแล้วก็มองหาหลักการและความเชื่อในใจของเราที่จะชี้นำเราไปสู่การกระทำและก็การตัดสินใจในเหตุการณ์ต่างๆ อะไรที่สำคัญกับเรา แล้วเราชอบหรือว่าสนใจในสิ่งไหน การเข้าใจในคุณค่าแล้วก็ความหลงไหล เรียกมันว่าความหลงไหลก็ได้นะครับ จะช่วยให้เราจัดการกับชีวิตกับสิ่งที่นำความสุขและความสมหวังมาให้กับเรา อย่างแท้จริง เหมือนเหมือนกับการดูเข็มทิศจากการสะท้อนจากความรู้สึกของเรานั่นเอง เป็นเข็มทิศจากการเดินทางที่มองจากมุมมองของตัวเราเอง แล้วนำมันมาสะท้อนตัวเองแล้วก็ฝึกฝน ให้มันทำหน้าที่นำทางไปสู่กิจกรรมและความพยายามที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา จึงเป็นเสมือนการเริ่มต้นที่ดีนั่นเอง และต่อมาครับข้อสองเขาบอกว่าให้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวให้เป็นประโยชน์ แต่ละคนจะมีจุดแข็งและก็ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวอยู่ การใช้ประโยชน์จากความสามารถเฉพาะตัวเหล่านั้นแหละจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการค้นหาจุดหมาย สะท้อนถึงพรสวรรค์ทักษะและด้านที่เราเป็นเลิศโดยธรรมชาติของเราเอง กิจกรรมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเป๋าหรือว่ารู้สึกดี เราจะต้องใช้จุดแข็งเหล่านั้นเพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อผู้อื่น และลองหาวิธีกันดูนะครับว่าเราจะใช้ประโยชน์จากจุดแข็งเหล่านั้นอย่างไร โดยการใช้ความสามารถเฉพาะตัวของเราเอง ท้ายที่สุดเราจะพบลู่ทางที่จะสอดคล้องกับ passion แล้วก็สร้างการพัฒนาตัวเองของเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการเลยทีเดียว และต่อมาครับข้อสาม การแสวงหาจุดเชื่อมต่อหรือว่าความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อภายในของเราเอง แล้วก็จุดเชื่อมต่อที่จะเชื่อมต่อเรากับความรู้สึกของคนรอบข้าง ซึ่งความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับผู้อื่นมีบทบาทสำคัญในการค้นหาจุดมุ่งหมายและความสำเร็จอย่างยิ่ง นี่อาจเป็นคำถามไกลๆว่าไอ้สิ่งนี้มันจะทำได้อย่างไรนะครับ แต่อย่าลืมว่าการล้อมรอบตัวเราเองด้วยบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจและสนับสนุนตัวเรา การมีส่วนร่วมในการสนทนาที่ลึกซึ้งด้วยความเข้าใจ มีความหมาย และสร้างแรงบันดาลใจตลอดจนมีแนวคิดร่วมกันเหล่านี้แหละจะช่วยส่งเสริมความรู้สึกที่ดีและรู้ว่าเราต้องการอะไรได้มากขึ้น และข้อสี่ครับ ให้สำรวจแล้วก็ยอมรับความท้าทาย นั่นหมายถึงว่าการค้นหาเป้าหมายก็เหมือนกับการมองจากมุมมองอื่นๆที่เราเคยได้เรียนรู้กันมาแล้ว การเปิดรับความท้าทายและการก้าวออกจาก Safety Zone หรือว่า Comfort Zone สู่การมีส่วนร่วมในประสบการณ์ใหม่ สำรวจมุมมองที่แตกต่างและยอมรับความไม่แน่นอน ความท้าทายสามารถเป็นตัวกระตุ้นการเติบโตในแบบของเราเอง และการค้นพบตัวเองด้วยการโอบรับความท้าทายนี่เอง หรือว่าเอาความท้าทายมาเป็นส่วนหนึ่งในการเดินไปข้างหน้า ด้วยใจที่เปิดกว้าง และเต็มใจที่จะเรียนรู้จะช่วยให้เราขยายขอบเขตและพัฒนาความยืดหยุ่นพร้อมทั้งค้นพบจุดแข็งและความปรารถนาของตัวเราเองที่ซ่อนอยู่เลยทีเดียว และข้อห้าครับ ให้เปิดโลกทัศน์และมีส่วนร่วมในระดับที่กว้างขึ้นไป ไม่ว่าจะในระดับที่ที่เป็นระดับสังคมเมือง ตำบล อำเภอ หรือว่ากิจกรรมอื่นๆ ด้วยวิธีทรงพลังที่สุดวิธีหนึ่งในการค้นหาจุดมุ่งหมาย ก็คือการมีส่วนร่วม หรือว่าพันธกิจที่ใหญ่กว่าตัวเรา การมีส่วนร่วมในการบำเพ็ญประโยชน์ เป็นอาสาสมัคร หรือว่าใช้เทคนิคเฉพาะตัวที่เราเองจะสามารถสร้างได้สร้างผลกระทบในเชิงบวกให้กับชุมชน หรือว่าในระดับโลก การมีส่วนร่วมในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าระดับที่กว้างขึ้นไป จะทำให้เราค้นพบจุดประสงค์ในการสร้างความแตกต่างที่มีความหมายในชีวิตของเราเอง และข้อหกครับ อย่าลืมว่า ทุกๆสิ่งที่ทำมาจะต้องมีสติแล้วก็มองสิ่งดีๆรอบตัวเราอยู่เสมอ ดังนั้นการฝึกสติและการมองสิ่งดีๆรอบตัวจะปรับปรุงการเดินทางของเราเองไปสู่การค้นหาจุดหมายและก็จุดมุ่งหมาย พร้อมทั้งสร้างความหมายใหม่ๆในการปลูกฝังการตระหนักรู้ในเหตุการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้เราเองได้ชื่นชมกับความสำเร็จนะครับ ความสุขและก็ความงดงามของชีวิตจงแสดงความขอบคุณเป็นประจำสำหรับโอกาสที่ได้รับกันนะครับ โดยสรุปแล้วทั้งหกข้อที่เล่าสู่กันฟังมา ปัจจัยกับการค้นหาจุดมุ่งหมายและความหมายในชีวิตเป็นการเดินทางตาม passion ของตัวเราเอง และเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสะท้อนตัวเอง การสำรวจ แล้วก็ความมุ่งมั่นในการจัดการกับกิจวัตรของเราเองให้สอดคล้องกับค่านิยมและความสนใจของเราเอง ด้วยการเปิดรับความท้าทาย แล้วก็หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และมีส่วนร่วมกับสิ่งต่างๆ ที่ยิ่งใหญ่รอบๆตัวเรา เราจะสามารถเริ่มต้นบนเส้นทางและค้นพบตนเอง และการเติมเต็ม และโปรดจำเอาไว้ว่า การแสวงหาจุดมุ่งหมายไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นกระบวนการเติบโตและวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่อง หล่อหลอมชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมายและความสำคัญนั่นเอง และวันนี้ท่านใดมีข้อสงสัยก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือแม้กระทั่งการแชร์ต่อเพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับท่านอื่นๆ หรือว่าบุคคลสำคัญรอบๆตัวเราเอง สำหรับวันนี้ DailySecret สวัสดีครับ